สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TE37 นะครับ ตัวนี้เป็น TE37 งาน MK4 FlowForming นะครับ เป็นล้อเบานะครับ เป็นล้อสีเทากันหยอดแดงนะครับ มันจะมีทั้งหยอดขาวและหยอดแดงนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 กว้าง9 off 0นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปั๊มครบทุกจุดเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ เป็นสีเทากัน สีเทากันเงานะ เงาเลยนะครับ สีเทากันโทนเข้มมากๆนะ โทนเข้มนะครับ ไม่อ่อนนะครับ
บ่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเอิ้น
ล้อจะเป็นตัวก้านยกนะครับ สวยมากๆเลยนะ สีเข้ม ไม่มีทรายนะครับ ตัวนี้เป็นเงาล้วนๆนะครับ ล้อเบานะครับ เป็นล้อน้ำหนัก 8 กิโลกว่าๆครับ สวยมาก ตัวนี้เป็นโมเดล SUV Pro 2020 เรียบร้อยแล้วนะครับ สาย SUV ไม่ควรพลาดนะ ล้อตัวนี้ อันนี้กำลังทำการส่งนะครับ แต่ของผมเนี่ย มารีวิวหน้าร้านเลย ขอเขารีวิวเลยครับ เพราะว่าลืมรีวิวครับ รีบมาก โอเค สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ
Perfect.